ครับเรื่องต้นอ้อ นะครับต้นอ้อหรือประธานมูลนิธิเป็นหนึ่ง คือต้นอ้อกับผมเนี่ยก็สนิทกันดีในฐานะเป็นพี่เป็นน้องกัน น้องต้นอ้อเนี่ย แกก็จะมีความรู้ความสามารถพิเศษเกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือเด็กและเยาวชน นะเด็กผู้หญิงสตรีอะไรพวกนี้เนี่ยคืองานหลักของแกช่วยเหลือไอ้คนโดนทุบตีคนถูกข่มขืนถูกอะไรต่าง นะแกก็เป็นประธานมูลนิธิ ซึ่งตั้งมาได้ไม่นานนะครับ ก็จะทำงานช่วยเหลือเด็กและสตรีก็อันนี้ก็เป็นผลงานของเธอถ้าเราติดตามข่าวสารก็เห็นว่าหนูต้นอ้อนี่ก็ช่วยเหลือประชาชนเป็นอย่างดี ช่วงนี้แกโดนโจมตี นะ โดนโจมตีนะครับจากกลุ่มคู่กรณีซึ่งเคยทำงานร่วมกับต้นอ้อและก็มีเครือข่ายที่ไม่ชอบแกก็ออกมาแฉแก ซึ่งคนที่ออกมาแฉต้นอ้อเนี่ยบางคนนี่ก็ นะคดีความรุมเร้าอยู่ในศาลครับ บางคนก็ชักชวน คนอื่นไปลงทุนแล้วก็มีปัญหาฟ้องร้องกันในศาล นะครับมีปัญหาฟ้องร้องกันในศาลไปชักชวนคนลงทุนอ่ะแล้วก็มีปัญหาฟ้องร้องกันอยู่ในศาล นะครับก็ตัวเองก็มีแผลอยู่ตอนนี้ก็มาเปิดแผลต้นอ้อ คืออย่างนี้ต้นอ้อโทรมาปรึกษาผม เรื่องการที่ว่าเขาโดนคน นะที่เคยช่วยเหลือแล้วก็คนที่อยู่ใน มูลนิธิเนี่ยด้วยกันเนี่ยออกมาแฉแล้วก็มาร่วมมือกับ นะมีทั้ง ทนายเชื่อมจิตมีทั้ง คู่กรณีบางคนนะที่ บางคนก็อ้างตัวเป็นคนดังมั่งอะไรแต่ปรากฏว่ามีคดีในศาลเรื่องชักชวนคนลงทุนก็มี นะแต่ละคนก็แผลเต็มตัวนะที่มาแฉต้นอ้อเนี่ย คืออย่างนี้ ต้นอ้อ แจ้งกับผมว่าเขาให้การปฏิเสธ นะครับเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ไป ซื้อขายตำแหน่ง อะไรในสำนักนายกรัฐมนตรีหรือการมาธิการในข้อแรกเขาปฏิเสธข้อที่สองเขาปฏิเสธเกี่ยวกับเรื่อง นะเป็นการซื้อวุฒิปลอมนะครับนะเขาปฏิเสธทั้งสองเรื่องเพราะนั้น นะพวกที่ออกมาแฉเนี่ยส่วนใหญ่บางคนนะครับก็แผลเต็มตัวอยู่ นะครับออกมาแฉว่าเขาซื้อวุฒิปลอมนะครับแล้วก็เขาอะไรนี้ ซื้อขายตำแหน่งคืออย่างนี้ต้นอ้อฝากนะครับให้คนเหล่านั้นดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ไปแจ้งความไปดำเนินคดีนะครับวุฒิปลอมมหาลัยไหนดำเนินคดีถึงที่สุดนะครับอย่า แค่ มาโพสต์หรือมาแฉเท่านั้นครับแล้วก็จากลาไปโดยทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะฉะนั้น ถ้ามีหลักฐานว่าต้นอ้อเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายตำแหน่งในสำนักนายกหรือการมาธิการไปแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุด นะครับแล้วถ้าเกิดไปกล่าวหาว่าเขา เป็นนายหน้า นะซื้อวุฒิปริญญาตรีมหาลัย ชื่อดังอะไรต่างๆครับคนที่ออกมาแฉนะครับ นะต้องรับผิดชอบและต้องดำเนินคดีถึงที่สุดแต่ถ้ามาแฉแล้วเงียบไปและไม่มีใครติดคุกอันนี้ก็คือพวกที่แฉก็ต้องรับผิดชอบกันเอง เพราะว่าต้นอ้อก็บอกว่า ให้เขาดำเนินคดีถึงที่สุดไปเลยครับค่ะอาจารย์ นะผมก็ในฐานะที่ รู้จักกับน้องเขามานาน เราก็มองเฉพาะเรื่องความดีเขาเพราะว่าคนที่ออกมาแฉแต่ละคนน่ะ ท่านลองไปสอบถามนี่ว่าใครบ้างมีคดี ถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องการชักชวนลงทุนหรือเปล่า นะคนเหล่านั้นมีแผลหรือไม่มีคดีไหมมีการถูกฟ้องร้องเกี่ยวกับเรื่อง ชักชวน คนไปลงทุนแล้วมีปัญหาหรือเปล่ามีใครบ้างถูกฟ้องร้องด้วยทุนทรัพย์สูงๆไหมลองไปถามนี่คนที่ออกมาแฉน่ะ เพราะฉะนั้น นะทุกคนเนี่ยนะครับที่ชอบไปตรวจสอบคนนั้นคนนี้เราลองสำรวจตัวที่ว่าเรามีถูกฟ้องร้องเรื่องเกี่ยวกับชักชวนลงทุนหรือเปล่ามูลค่าหลักร้อยล้านเรามีไหมลองไปดูดิ เรามีถูกดำเนินคดีไหมในศาลน่ะ นะเรามาแฉเขาเนี่ยเราเองก็ยังถูก นักลงทุนฟ้องมีไหมครับ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการชักชวนลงทุนเนี่ยหลักร้อยล้านมีไหมครับลองไปดูนะครับคนที่ออกมาแฉนะครับ นะเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยมีทั้งด้านดีและด้านมืด ผมยังเชื่อว่ามูลนิธิเป็นหนึ่งเนี่ยยังเป็นประโยชน์กับประชาชนโดยเฉพาะเด็กและสตรีและเป็นหนึ่งในทีมอเวนเจอร์คดี เชื่อมจิตตอนนี้ก็มีทนายเชื่อมจิตก็ไปร่วมมือกับคนแฉแล้วครับรวมกันแล้วก็คนที่ออกไปด้วยก็ร่วมกันนะ เพราะฉะนั้นในเมื่อแฉมาแล้วบอกต้นอ้อกระทำความผิดจะต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด นะ ถ้าหยุดแค่นี้ก็แสดงว่าอะไรเป็นเรื่องใส่ร้ายป้ายสี นะครับและมหาวิทยาลัยไหนที่ปลอมวุฒิแล้วไปเกี่ยวกับต้นอ้อนะครับดำเนินคดีถึงที่สุดนะครับแต่ถ้าไม่มีใครติดคุกแสดงว่าไอ้พวกแฉนี่ก็ต้องติดคุกแทน อันนี้ก็ฝากไว้เพราะนั้นดำเนินคดีถึงที่สุดครับถ้าต้นอ้อทำผิดก็ต้องติดคุกแต่ถ้าเขาไม่ได้ทำ คนที่ไปใส่ร้ายเขา นะครับก็ต้องติดคุกแทนเพราะฉะนั้นงานนี้ได้เสียนะผมเองก็ไม่ได้เป็นทนายความให้ต้นอ้อแต่น้องมาปรึกษาเราก็ให้คำแนะนำเพราะฉะนั้นอยากให้แยก ระหว่างความดีกับความชั่วนะครับอันไหนที่มูลนิธิเขาทำดีรักษาไว้อย่าไปทำลายเขาแต่ถ้าพฤติกรรมเขาสมมุติว่าเขาทำผิดดำเนินคดีให้ถึงที่สุดอย่ามาแค่แฉ แล้วจากไป นะ หลายๆคนก็เป็นคนที่มีการศึกษา หน้าตาดีในสังคมนะครับ นะออกมาแฉแล้วต้องรับผิดชอบต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดถ้าไม่มีมหาลัยไหน ติดคุกไม่มีอาจารย์ติดคุกไม่มีใครติดคุกเลยถ้าสมมุติไปซื้อวุฒิปลอมเนี่ยคนที่แฉต้องรับผิดชอบเพราะว่าสิ่งที่คุณแฉมันไม่ใช่เรื่องจริง นะครับและคนที่แฉเนี่ยบางคนก็ดังบ้างไม่ดังบ้างและไปดูนะครับว่าคนที่แฉต้นอ้อมีใครบ้างถูกนักลงทุนฟ้องเป็นจำนวนเงินนับร้อยล้านมีไหมครับไปชักชวนลงทุนเนี่ยเป็นคนดังเนี่ยนับร้อยล้านเนี่ยมีไหมลองไปดูสิ นะหลายๆคนก็คดีความเต็มเลยอะนะครับลองไปดูนะครับคนเหล่านั้นนะครับ นะ ตัวเองมีแผลไหม ตัวเองสะอาดไหม นะผมอยากตั้งคำถามไปต้นอ้อก็มีสองอย่างด้านมืดด้านสว่างทุกคนน่ะ นะครับแต่พี่เดแม่งไม่มีแผลเลยอ่ะไม่เคยตบทรัพย์ไม่เคยเรียกตังอะไรใครอ่ะ นะจัดรายการก็พูดทุกคลิปครับ เงินไม่รับไม่รับบริจาคไม่รับอะไรรับแต่วายอย่างเดียวเพราะเราแม่งคนขี้เมานะครับไม่ใช่คนขี้เอา คนขี้เมาผมไม่มีอะไรครับอย่างมากก็โดนแค่คดีหมิ่นประมาทแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเพราะนั้นก็ฝากนะครับคนที่ออกมาแฉต้นอ้อ นะครับบางคนเนี่ยถูกนักลงทุนเนี่ยฟ้องเรื่องชักชวนลงทุนเนี่ยเป็นหลักร้อยล้านหรือเปล่า นะครับนะเราเองก็เป็นไงมีทั้งด้านดีและด้านที่ไม่ค่อยจะดีโดนฟ้องร้องอยู่ในศาลน่ะชักชวนคนลงทุนเป็นร้อยล้านนะมีไหมเพราะฉะนั้นจะแฉคนอื่นดูตัวเองด้วยนะทุกๆคนน่ะ และคนที่มาแฉต้นอ้อเรื่องซื้อวุฒิซื้อตำแหน่งเนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยนะไปจ่ายเงินซื้อวุฒิซื้อตำแหน่งคุณก็มีความผิดนะ สมมุติเป็นเรื่องจริงนะคุณก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วย นะครับนะเพราะฉะนั้นคดีนี้ อยากให้คนแฉดำเนินคดีถึงที่สุดอย่ามาแฉแฉแล้วหายไปแฉแล้วต้องเอาต้นอ้อติดคุกให้ได้ ถ้าต้นอ้อไม่ติดคุกก็แสดงว่าคนแฉนี่ ไปใส่ร้ายเขาคนแฉก็ต้องไปไงติดคุกแทนเรื่องราวก็มีแค่นี้ และพี่เดก็ไม่ได้ปกป้องต้นอ้อแต่พี่เดพูดในฐานะที่น้องมันมาปรึกษาให้แยกระหว่าง คุณงามความดีของมูลนิธิเป็นหนึ่งที่ช่วยเหลือประชาชนกับความประพฤติของต้นอ้อเพราะว่าคนดังๆเนี่ยแม่งก็คดีบานเลยอะนะครับเยอะแยะเลยตัวเองสะอาดหรือเปล่าลองไปดูสินะลองไปถามหนุ่ม กรรชัยนะคนที่ออกมาแฉเนี่ยมีคดีความมีอะไรเยอะแยะไหมอย่างไรหนุ่ม กรรชัยก็ทราบดี นะครับนะอันนี้ก็ฝากไว้อันนี้เรื่องต้นอ้อนะครับนะทุกคนนะแม่ก็มีแผลหมดแหละ นะเพราะฉะนั้นเราก็แยกออกกันเนี่ยอันนี้เขามูลนิธิช่วยเหลือประชาชนก็ว่าไปไอ้นี่ความพฤติดีก็ว่ากันไปแยกกันไป นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยนะครับ นะคนที่แฉเนี่ย ตัวเองมีแผลหรือเปล่ามีถูกนักลงทุน ฟ้องร้องหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องการร่วมลงทุนเนี่ย นะมีไหมหลักร้อยล้านมีไหมเพราะฉะนั้นแฉคนอื่นเนี่ยดูตัวเองด้วยนะ ตัวเองด้วยมีแผลหรือเปล่า นะครับแล้วก็เรื่องนี้แฉต้นอ้อเนี่ย นะเนี่ยโพสต์รัวๆเนี่ยเอาผิดเขาให้ได้นะถ้าเอาไม่ได้นะครับไปไง คนแฉก็ติดคุกอะไปใส่ร้ายเขาอะ มหาวิทยาลัยชื่ออะไร ปลอมวุฒิอะไรยังไงจ่ายเงินยังไง แล้วคนที่ไปปลอมวุฒิไปซื้อวุฒิก็มีความผิดหมดนะทุกคนนะไม่รอดนะติดคุกหมดอะนะครับ ซื้อตำแหน่งก็ติดคุกหมดอะเพราะนั้น ก็อยากให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดและเอาติดคุกทุกคนเลย นะครับนะครับก็เรียนนะ เนี่ยนักเลงคีย์บอร์ดนะครับวิพากษ์วิจารณ์อะไรไปเรื่อยสุดท้ายก็ติดคุกติดตาราง นะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องจริงอะนะครับแล้วก็ทนายเชื่อมจิตบอกเข้าทางตีนกูเลยก็เอาเข้าไปครับนะงับเข้าไป ถ้ามีหลักฐานต้องเอาเขาติดคุกให้ได้ถ้าเขาไม่ติดคุกไอ้คนแฉก็ติดคุกเพราะสิ่งที่เราไปกล่าวหานั้นมันไม่ใช่เรื่องจริง และเดี๋ยวเขาจะแฉตัวเองว่าตัวเองเคยชักชวนคนมาลงทุนและมีปัญหาด้านการลงทุนถูกฟ้องเป็นร้อยล้านจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเขาก็จะแฉเหมือนกันอ่ะ จบไปนะครับเรื่องต้นอ้อนะครับชัดเจนนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้น ก็ฝากกันไปนะผมไม่ได้ปกป้องอะไรต้นอ้อเลยนะน้องมาปรึกษาผมไม่ได้เป็นทนายให้น้องหรอกแต่น้องปรึกษาเราก็ นะก็อธิบายให้ฟังว่าอันไหนที่เขาทำความดีรักษาไว้อย่าถือโอกาสไปทำลายเขาอย่าไปเห็นว่าเขาเป็นหนึ่งในทีมอเวนเจอร์ เล่นงานเชื่อมจิตแล้วก็ไปรวมหัวกันเล่นงานเขาอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องระวังทัวร์มันจะลงไอคนที่ไปแฉ ลองเข้าไปใน Google สิมีการชักชวนคนลงทุนเนี่ยและมีเรื่องฟ้องร้องกันอยู่ในศาล100 กว่าล้านจริงไหมตัวเองใสสะอาดจริงหรือเปล่า นะวันๆน่ะโพสต์เรื่อย รู้ทุกเรื่อง นะคนนั้นซื้อวุฒิคนนี้ซื้อขายตำแหน่ง นะ คนนั้นมีปัญหาเรื่องสัญญกรรมรู้ทุกเรื่องครับแต่เรื่องตัวเองครับ เรื่องที่ไปชักชวนคนลงทุนเนี่ยคดีความไปถึงไหนแล้วมีการฟ้องร้องกันหลักร้อยล้านเนี่ยลองไปดูดิเรื่องของตัวเองไม่พูดอ่ะเรื่องชักชวนคนลงทุนเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับ นะรู้ทุกเรื่องเรื่องตัวเองไปถึงไหนแล้วเอาตัวกันให้รอดนะครับจากพี่เดนะครับจุกรูจุกรูเพราะฉะนั้นต้นอ้ออันไหนทำผิดก็ยอมรับผิด อันไหนทำความดีแม่งคนละเรื่องกัน อย่าไปเหมารวมนะครับ อย่าไปทำลายคนเขาเป็นหนึ่งในทีมเวนเจอร์นะที่ไปลุยเรื่องเชื่อมจิตเนี่ย พอไปลุยเรื่องพวกนี้ปุ๊บนะก็เกิดการหักหลังใส่ร้ายเขานะครับ นะฮะอันนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับก็ขออนุญาต นะพูดเรื่องน้องน้องหน่อย นะครับก็สงสารเขาแต่ทำผิดก็รับสาภาพไป จุกรูจุกรูอันนี้ก็เล่าให้ฟัง ผมไม่ใช่ทนายความต้นอ้อแต่เหมือนพี่เขาคนหนึ่ง นะสงสารน้องมัน คนเราแม่งมีด้านมืดด้านอะไรทั้งนั้นน่ะ นะแม้กระทั่งไอ้คนมาแฉเนี่ย เคยชักชวนคนร่วมลงทุนหรือเปล่า เคยไหมครับ แล้วก็มีนักลงทุนฟ้องร้องเป็นคดีแพ่งเนี่ยหลักร้อยล้านจริงไหมแก้ปัญหาหรือยังทำไมไม่บอกประชาชนล่ะ ว่าเราก็เคยชักชวนคนลงทุนแล้วก็โดนนักลงทุนฟ้องร้องอยู่ในศาลเนี่ยจริงไหมบอกเขาหน่อยชี้แจงหน่อยที่มันเป็นเรื่องจริงไหม นะครับ นะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับอันนี้คดีต้นอ้อจบแล้วจ้ะ